ครับคลิปนี้เราก็จะมาทำ Custom Form นะครับใน HOSxP อย่างตัวอย่างนะครับ เราจะทำให้มี ปุ่ม Custom Form ในหน้าของห้องตรวจแพทย์ มีข้อมูลอะไรขึ้นมาแสดงนะครับ อย่างเช่น ในหน้าห้องตรวจแพทย์จะมีปุ่มที่เขียนว่า ซี เอฟ นะ ตอนนี้ ซี เอฟ กดไม่ได้เพราะไม่มีอะไร เราต้องไปสร้างตัวฟอร์มมารองรับนะครับ วิธีการดูฟอร์มว่าเวลากดปุ่มนี้ไปแล้วต้องไปสร้างฟอร์ม ชื่ออะไรมานะครับ ก็ กด Ctrl Alternate พร้อมกันแล้วก็ตัว T T Thailand นะ หรือว่ากดปุ่มนี้ก็ได้ To Option Show จากนั้นกด ลองกดปุ่ม ซี เอฟ ครับ จะมี sys doctor copy ไว้นะ sys doctor underscore form อันนี้คือฟอร์ม ถ้าเรากดไปโปรแกรมจะไปเรียกตรงนี้ คราวนี้ให้เรามาที่ตัว สายฟ้าตรงนี้ เอส คิว แอล Query to เข้ามาตรงสคริปต์ จากนั้นลองทำสคริปต์ง่ายๆดูนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าสคริปต์เดิมๆที่มีอยู่มันเป็นอะไรนะ อ๋อ สคริปต์เดิมเป็นสคริปต์ของการเรียกตัว visit คนไข้ขึ้นมาดูนะ คราวนี้ให้เรา ลองอย่างง่ายๆครับ เดี๋ยวลองลบ ตัวนี้จะเป็น ตัวฟอร์มที่มาจากตัว Delphi นะครับ ถ้าเราจะให้ขึ้นเป็นฟอร์มด้วย เราก็ ใส่ตัวฟอร์มด้วย ถ้าเราจะให้ขึ้นแค่อีเวนต์ต่างๆ ที่เป็น เราก็ใส่ตรงนี้แค่เป็นอีเวนต์ อย่างเช่นผมบอกว่าผมจะให้แค่ show alert พอ show ผมให้ show message ข้อความขึ้นมาว่า โอเค ซี เอฟ อ่า โอเค ส่วนฟอร์มเราไม่ต้องใช้ แล้วก็ Ctrl A แล้วก็ลบทิ้ง เดี๋ยวลองรันว่าออกไหมครับ จะขึ้นว่า CF Form คราวนี้เราจุดประสงค์เราต้องการให้ปุ่มคำว่าตัวนี้ทำงานในหน้าของห้องแพทย์ พอแพทย์กดปุ่ม ซี เอฟ ปุ๊บ อ่า เด้งอันนี้ขึ้นมาเราจะทำอะไรก็ทำใน สอง ฟอร์มนี้นะครับ เดี๋ยวจะดู Advanced แต่อันนี้ดูแบบ Basic ก่อนคือแค่ Show Event ใน คราวนี้ให้เราเซฟครับ เซฟชื่ออะไรก็คือ ชื่อ sys underscore doctor d o c t o r f o r m ใช้มือเดียวกดโอเคปื๊ด คราวนี้ ตอนเซฟ เราติ๊กด้วยว่า allow user run ไม่งั้นเขาจะรันไม่ได้เซฟทับอีกรอบหนึ่ง ครับ คราวนี้ลองไปกดตรงนี้ ก็น่าจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวลองดูนะครับ ขึ้นมาแล้ว ถ้าไม่ขึ้นตรงนี้ให้เราออกไปโปรแกรมแล้วเข้าใหม่นะครับ แค่นี้เราก็ได้ปุ่ม ซี เอฟ ง่ายๆแล้วนะครับ แต่อันนี้มันง่ายไปหมอจะมากดทำไมใช่ไหมครับ แค่ให้ดูแค่อันนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปออกแบบฟอร์มใน Delphi ก่อนนะครับ ว่าจะให้ขึ้นอะไร ก็เดี๋ยวลองเอาแบบง่ายๆนะครับ ให้เปิดโปรแกรม Delphi มาเวอร์ชันไหนก็ได้ครับ เพราะว่าเราใช้แค่นิดเดียวนะครับ ส่วนข้อดีของตัวนี้ก็คือว่าเราสามารถใช้ฟังก์ชันของ HOSxP ได้ อย่างเช่นพวก get dataset นะ get dataset หรือว่าเป็นพวกของอัปเดตนะ HOSxP Update Delta อะไรพวกนี้นะ คราวนี้เราสร้าง new ขึ้นมาเลยครับ new project อะไรก็ได้ ให้เป็นประเภท วี ซี แอล Form Application นะปึ๊บคราวนี้เราจุดประสงค์เราแค่อยากให้อันเนี้ยไปโชว์ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเอาข้อมูลใส่ อย่างเช่นผมบอกว่าพอหมอกดปุ่มนั้นปุ๊บ ให้โชว์ จี เอฟ อาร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 ์ ของคนไข้รายนั้น สมมตินะ อันนี้ผมก็คือผลแลบอะไรพวกนั้นนะ อันนี้ผมใส่ครับ อันนี้เราสามารถดีไซน์เหมือนกับของตัวเทมเพลตที่อาจารย์สอนได้เลยนะครับ ครับ อันนี้เซตแล้วก็ผมต้องใส่ panel อย่างเช่น panel ครับ อันนี้ใช้วิธีการที่เราเรียนใน Delphi ปกตินะครับ ครับลบครับ ใส่ปุ่ม ครับ Component ก็ใช้ Component ปกติก็ได้ครับ เดี๋ยวตัว HOSxP ก็จะแปลงตัวดีไซน์ให้เองครับ เป็นปุ่มสวยๆนะครับ อันนี้ผมตั้งว่าโค้ดครับ ข้างในใส่อีเวนต์ว่า ก็คือถ้ากดปุ่มนี้ปุ๊บ ก็จะปิดหน้าต่างของตัวนี้นี้ไปนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะใส่ว่าสมมติผมว่า จี เอฟ อาร์ ใส่ใส่เป็น label แล้วกันใส่ label ตรงนี้ผม set set form ก่อน เอาขนาด ฟอนต์ให้เท่ากับโปรแกรมขนาด สิบ นะ label ผมใส่ว่า เอช เอ็น นะครับ เอช เอ็น อะไรก็เดี๋ยวอันนี้เป็นแค่ label นะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ text ใส่ edit ธรรมดาไป ก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวเราสามารถส่งค่าพารามิเตอร์มาแสดงตรงนี้ได้ในสคริปต์ โอเค อันนี้เรา อันชอทุกอ่า สมมติเราเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไม่มีอะไร ถ้ากดตรงนั้นแล้วให้ขึ้นตรงนี้อ่าสมมติโชว์นี่หน่อยสักครู่นะ โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อย อันนี้วิธีการคือให้เรา ไปดูโค้ด จากนั้น copy โค้ดทั้งหมดตรงนี้นะครับ ครับ สลับหน้าจอไปที่ตัวสคริปต์ของ HOSxP นะ ไปที่สคริปต์แล้วก็โหลดตัวเดิมออกเข้ามานะ ชื่อของ sit doctor form โอเค คราวนี้ ตัวนี้ไม่เอาละ มันเก่าไป เอาสคริปต์นี้มาใส่ จากนั้นฟอร์มต้องเอามาด้วย เพราะว่าวิธีดูฟอร์มดูยังไง ให้คลิกขวา แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า view as text นะ จะได้ฟอร์มซึ่งบอกถึงตำแหน่ง component และ label ต่างๆนะที่เราทำไว้ เอามาใส่ตรงนี้ ครับ คราวนี้ลองเซฟแล้วก็ชื่อเดิมนะครับ อย่าลืมติ๊ก allow user run ถ้าเราจะเล่นใช้งานจริงๆ จากนั้นลอง execute ดู อาจจะมี error นะครับ อันนี้ผมลองน่าจะมีตรง usage ตรงนี้ ปึ๊บถ้ามี error เนี่ยโปรแกรมก็จะบอกเองว่า error อะไรแถวๆนี้ ตรงนี้เราอาจจะไม่ต้องใช้ usage เพราะว่าตัวโปรแกรม HOSxP เขา usage ให้เราแล้วเซฟทับไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็โหลดขึ้นมาใหม่ ลอง execute ดู error เหมือนกันนะครับ แต่ผมลองลบทิ้ง โอเคขึ้นแล้วนะ คือใน HOSxP เขามีสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้ว ถ้าเราไปเรียกซ้ำโปรแกรมก็อาจจะ error เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเรามาเขียนใน Delphi ล้วนๆเนี่ย สิ่งเหล่านั้นก็ก็จำเป็นในการเขียนอย่างเช่นตัว usage บอก Delphi ว่าต้อง use unit อะไรมาใช้บ้างนะครับ คราวนี้เราได้แล้วนะครับคราวนี้เราเซฟเซฟเป็นชื่อนั้นคราวนี้ลองไปดูตรงห้องแพทย์นะถ้ากด CF หน้าต่างนี้จะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาจัดตำแหน่งอะไรพวกนี้นะ ฟอนต์ไม่ได้ครับ อันนี้ก็จะทำให้ปุ่มตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราอันนี้กดโค้ดครับ เดี๋ยวรายละเอียดอันนี้จะทำต่อในคลิปต่อไป อันนี้เป็นเริ่มต้นก่อนแล้วกัน เพราะว่าตัววิดีโอไฟล์จะใหญ่มากครับงั้นเดี๋ยวรอคลิปต่อไปภาคสองครับ